สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ มาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้มิ้นมีรถเจ้าตัว Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid ตัว Smart นะคะโฉมปี 2022 สีขาวคันนี้เลยนะคะ เป็น SUV 5 ที่นั่ง และได้ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อระบบไฮบริดด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 60,000กว่าโลนะคะ กับราคาที่ขายอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมลูกค้า ติดต่อสอบถามหามินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าทักแชททิ้งช่องทางการติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ดูรายละเอียดเงื่อนไขการออกรถเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้บอกก่อนเลยว่าใครเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99% นะคะ 4 ปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าที่สกอร์เครดิตดีนะคะ มาดูกันนะคะว่าเจ้าตัว Toyota Corolla Cross คันนี้นะคะ มีอะไรให้ลูกค้าได้น่าสนใจบ้างนะ อย่างก่อนเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวก่อนที่จะเป็น Minor Change นะคะ โฉมปี 2022 เนี่ยนะคะได้ปีเฉลิมฉลอง6 20 60 ปีนะคะของ Toyota ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะดีไซน์ด้านหน้านะคะลูกค้าดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ก็จะเป็นแบบ Full LED นะคะมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟด้านในนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่เป็นสัญลักษณ์นะคะของรถที่เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ โลโก้ของตัว Toyota นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าตัวรถสวยมากนะคะ สภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวมีการเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนดีไซน์ของตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ดีไซน์กระจังด้านหน้านะคะกันชนหน้าซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะลูกค้าตัวยางเนี่ยยางมากับตัวรถนะคะแม็กขอบ17นะคะ ตัวนี้นะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นตัวไฮบริดนั่นเอง กระจกปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมสัญญาณเตือนนะคะกุญแจได้เป็น keyless แบบนี้นะคะ กุญแจมีมาให้ 2 ดอกนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless มาให้เรียบร้อย ที่จับประตูนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart นะคะ เป็นตัวไฮบริดนะคะของตัวครอสมีด้วยกัน 3 รุ่นนะคะ ก็จะมี Smart ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีตัวเป็นพรีเมียม แล้วก็มี Premium Safety นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นของตัวไฮบริดของตัวครอสนั่นเองนะคะ แต่ออปชันนะคะ ระบบทุกอย่างนะคะ อาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่าในส่วนของความประหยัดน้ำมันตัวนี้ก็ประหยัดเท่ากันนะ ประมาณ 25.5 กิโลลิตรนะคะโตโยต้าเคลมมาเรียบร้อย ตัวนี้นะคะรอยน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตของตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนการขันน็อตแต่อย่างใดนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็ดีไซน์หรือว่า สีภายในก็จะคุมเป็นสีดำหมดเลยนะคะนี่รอยน็อตด้านข้างประตูนะคะลูกค้าเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยหมุนรอยกระแทกแต่อย่างใดนะคะ เอกสารรถยังอยู่ครบเลยนะคะนี่รถที่เพิ่งเข้ามาจริงๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน แต่ในส่วนของตัวรถถือได้ว่าใหม่มากนะคะ ลูกค้าเปิดเข้ามากลิ่นความใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเดิมดูแลดีมากนะคะ ใครอยากได้รถ มือสองสภาพดีนะคะ แล้วก็ประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเจ้าของนะคะใช้แค่มือเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจดูรายละเอียดได้พวงมาลัยได้เป็น multi เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเนี่ย Cruise Control มีให้นะ ตั้งแต่ตัวเริ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็สามารถเซตความเร็วได้นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วน ดูเส้นทางนะคะ วิทยุ AM FM ได้นะคะ เชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะเกียร์ออโต้ตัวนี้เนี่ยเบรกจะยังอยู่ที่เท้านะคะลูกค้าจะยังเป็นเบรกมือเบรกที่อยู่ที่เท้าอยู่นะคะ จะต้องใช้เท้าในการเบรกอยู่นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่า ไม่ค่อยสะดวก แต่จริงๆ ถ้าใช้งานไปนานๆก็ถือได้ว่าชินนะคะ ลูกค้าก็ปลอดภัยนะคะ สะดวกสบายใช้งานได้ง่ายนะคะ ออปชั่นจัดมาให้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ได้ตัวไฮบริดด้วยนะ ป้ายแดงก็ขายเกือบล้านนะคะ ลูกค้า มาที่เราก็ อยู่ประมาณ 700,000นะคะ19,000 บาทตัวนี้ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 13,000 ตลอดอายุสัญญา เครดิตดีลูกค้ามาจัดฟรีดาวน์ได้เลย ด้านหลังนะคะลูกค้าเบาะสภาพตึงๆนะคะแอร์แบ็กมีมาให้ 7 ใบรอบคันเลยนะคะ สภาพด้านหลังนะคะสามารถที่จะพับได้ 70-30 นะคะ แล้วก็มีที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำมีสาย belt นิรภัยมาให้ทั้งคันเลยนี่ ในส่วนของเบาะลูกค้าดู ไม่มีขูมีรอยขูดรอย เขาเรียกว่ารอยซีดของเบาะเลยนะคะสภาพเบาะ เดิมๆมากเลยนะคะสภาพยังสวยเลย ด้านหลังมีแอร์แยกหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวมิ้นพาชมในส่วนของด้านหลังของตัวรถบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้านี่โครงสร้าง body รถเดิมเลยเห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวพิเศษของรุ่นนะคะ เฉลิมฉลอง 60 ปีของ Toyota นะคะ ในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ลูกค้าถ้าตัว smart ตัวนี้นะ ก็จะมีในส่วนของ มีที่กดล็อกนะคะ แล้วก็มีที่เขาเรียกอะไรนะ มองชัดไหมคะ ล็อกเปิดนะคะ แล้วก็มีที่สัญญาณกันหายกันขโมยมาให้ด้วยนะคะ อยู่ที่กุญแจเลยได้เป็นกุญแจ keyless ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะ สปอตไลท์ด้านหลังนะคะ ยังใช้งานได้ดีสภาพของไฟด้านหลังนะคะใสกริบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังกันชนด้านท้ายก็จะเป็นสีดำกลับโครเมียมนั่นเองนะคะ ตัวนี้ได้โลโก้เฉลิมฉลอง 60 ปีของ Toyota ด้วยนะคะ ไฟ ด้านบนอ่ะขอโทษนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบครีบฉลามแบบ shark fin นะคะ ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเติมต่อนะคะ ติดตั้งเป็นในส่วนของราวหลังคาได้นะคะ กรณีที่ลูกค้าอยากจะใช้ในการบรรทุกนะคะ เดินทางไกลๆได้เลยนะคะ สภาพคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ สวยมากนะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีของ Toyota ที่ถือได้ว่าขายดีมากๆนะคะ ป้ายแดงก็ยังขายดีอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ว่าในส่วนป้ายแดงตอนนี้ก็จะเป็นตัว minor change เรียบร้อย สภาพของตัวรถด้านหลังลูกค้าสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างตัวด้านหลังนะคะรอยน็อตเม็ดอาร์ตนะคะ ด้านหลังอยู่ในสภาพเดิมนี่เห็นไหมคะ ฝุ่นยังติดอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บงานแต่อย่างใด แต่ว่าเราแนะนำให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นรถที่สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนที่ บังแสงนะคะ กันแสงนะคะ มาให้นะคะ เก็บกลิ่นอาหาร ถ้าไม่ใช้ลูกค้าสามารถถอดออกได้นะ แล้วก็ในส่วนของด้าน ล่างของตัวรถเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ใส่มาให้ จะเป็นในส่วนของปั๊มยางนะคะ ปะยางนะคะ มาให้แล้วนะคะ จะไม่มีล้อยางอะไหล่เลยเนาะ ถ้ารถแบบว่าโฉมใหม่ๆนะคะ จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ประมาณหลักหมื่นนะคะ ราคาเปิดมาที่ 719,000 บาทกับเจ้าตัว Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart นะคะ ตัวปี 2022 นะคะ สีขาว สนใจดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมกดติดตามนะคะ ทักแชทหรือโทรสายด่วนหามินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามินจะพาไปดูอัปเดตรถรุ่นไหนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ